สวัสดีค่ะ คุณแม่คนเก่งและเพื่อนหญิงพลังบวกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ แม่สายสตรอง พื้นที่ปลอดภัยที่จะคอยโอบกอดและเติมพลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่บีบหัวใจคนเป็นแม่ที่สุดเรื่องหนึ่ง เชื่อว่าหลายท่านที่เพิ่งแยกทาง หรือกำลังเลี้ยงลูกลำพัง มักจะมีความกังวลลึกๆอยู่ในใจเสมอว่า สักวันหนึ่ง วันนั้นจะต้องมาถึง วันที่ลูกเงยหน้าขึ้นมามองตาใสแป๋ว แล้วถามคำถามสั้นๆว่า แม่คะ พ่อไปไหน หรือทำไมพ่อไม่มาอยู่กับเรา แค่นึกภาพตามหัวใจก็กระตุกวูบแล้วใช่ไหมคะ ความกลัวมันถาโถมเข้ามา ทั้งกลัวว่าคำตอบของเราจะไปทำร้ายจิตใจลูก กลัวว่าลูกจะมีปมด้อย หรือกลัวว่าลูกจะรู้สึกขาดความอบอุ่น ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากค่ะ ที่คุณแม่ทุกคนต้องเจอ อยากบอกคุณแม่ตรงนี้นะคะ ว่าคำถามนี้ไม่ใช่ระเบิดเวลาที่เราต้องวิ่งหนีนะคะ แต่มันคือโอกาสทองที่เราจะได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และสร้างความมั่นคงทางใจให้กับลูกค่ะ จริงอยู่ที่เราอาจจะเจ็บปวดกับเรื่องราวของผู้ชายคนนั้น แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าลูก เราต้องวางหมวกของภรรยาเก่าลงก่อน แล้วสวมหมวกของแม่เพียงใบเดียว สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อได้ยินคำถามนี้ ไม่ใช่การรีบตอบหรือรีบโกหกเพื่อตัดบท แต่คือการตั้งสติและเช็คอารมณ์ของตัวเองค่ะ ถ้าตอนนั้นเรากำลังโกรธ หรือกำลังเศร้าจนกลั้นน้ำตาไม่ไหว ให้ขอเวลานอกกับลูกก่อน บอกเขาดีๆว่า แม่ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะลูก แล้วค่อยกลับมาคุยกัน เพราะเด็กๆเขารับรู้ความรู้สึกได้ไวนะคะ ถ้าแม่ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หรือแววตาที่เจ็บปวด ต่อให้คำตอบสวยหรูแค่ไหน ลูกก็จะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ และนั่นจะทำให้เขากลัวมากกว่าเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาเตรียมตัวไปด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนวันแห่งคำถามที่น่ากลัว ให้เป็นวันที่แม่ลูกเข้าใจกันมากที่สุดค่ะ
เมื่อเราจัดการอารมณ์ตัวเองจนนิ่งพอสมควรแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการดูจังหวะและสร้างบรรยากาศค่ะ การตอบคำถามเรื่องพ่อไม่ควรทำในขณะที่กำลังเร่งรีบ กำลังขับรถ หรืออยู่ในที่ที่มีคนพลุกพล่าน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องการการสบตาและการสัมผัสค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าลูกถามตอนที่เรากำลังยุ่งๆ แล้วเราตอบปัดๆไป ลูกอาจจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องห้าม หรือเป็นเรื่องที่แม่ไม่อยากพูดถึง ซึ่งจะทำให้เขาเก็บความสงสัยและความน้อยใจไว้ข้างใน แต่ถ้าเราวางมือจากงาน ย่อตัวลงไปให้สายตาอยู่ในระดับเดียวกับลูก จับมือเขาหรือดึงเขามากอด แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ลูกจะรู้สึกทันทีว่า ถึงพ่อจะไม่อยู่ แต่พื้นที่ตรงนี้กับแม่ปลอดภัยที่สุดค่ะ หลักการสำคัญของการตอบคำถามนี้คือ ความจริงใจ แต่ไม่จำเป็นต้องพูดความจริงทั้งหมดค่ะ เราต้องเลือกตักตวงความจริงในปริมาณที่เหมาะสมกับอายุและวุฒิภาวะของเขา เหมือนเราป้อนข้าวลูกนั่นแหละค่ะ ตอนเล็กๆ เราป้อนอาหารบด พอโตขึ้นเราถึงให้ทานข้าวเม็ด เรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน และกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดคือ ห้ามใส่ร้ายพ่อของลูกเด็ดขาดค่ะ แม้ว่าความจริงเขาอาจจะทำตัวแย่แค่ไหนก็ตาม แต่ในสายตาของเด็ก พ่อคือครึ่งหนึ่งของตัวเขา การที่เราด่าพ่อให้ลูกฟัง ลูกจะรู้สึกเหมือนเรากำลังด่าครึ่งหนึ่งของตัวเขาไปด้วย ซึ่งจะส่งผลเสียต่อความเคารพตัวเองของลูกในระยะยาวค่ะ เราสามารถพูดความจริงได้โดยไม่ต้องใช้อารมณ์โกรธแค้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าในแต่ละช่วงวัย เราควรจะเลือกใช้คำพูดแบบไหนที่ถนอมหัวใจดวงน้อยๆ นี้ให้ดีที่สุด
มาเริ่มกันที่วัยเตาะแตะ ช่วงแรกเกิดจนถึง สาม ขวบกันค่ะ เด็กวัยนี้อาจจะยังพูดไม่ชัด หรือยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าหย่าร้าง หรือเลิกรา แต่สิ่งหนึ่งที่เขารับรู้ได้ดีที่สุดคือ การหายไปของคนที่คุ้นเคย และบรรยากาศของคนเลี้ยงดูค่ะ ถ้าลูกถามหาพ่อในวัยนี้ เขาไม่ได้ต้องการคำอธิบายเชิงเหตุผลว่า พ่อกับแม่ทัศนคติไม่ตรงกัน หรือพ่อมีคนอื่น เขาแค่ต้องการรู้ว่า เขาปลอดภัยไหม และยึดมั่นว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ไหม ดังนั้นคำตอบสำหรับเด็กวัยนี้ต้องสั้น ง่าย และให้ความมั่นใจค่ะ ถ้าลูกถามว่าพ่อไปไหน คุณแม่สามารถตอบง่ายๆว่า พ่อไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้วค่ะ แต่พ่อยังรักหนูนะ และแม่ก็อยู่ตรงนี้กับหนู รักหนูที่สุดเลย พร้อมกับกอดเขาให้แน่นๆ หอมแก้มเขา เพื่อใช้ภาษากายยืนยันความรัก เด็กวัยนี้ต้องการความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่าเหตุผลค่ะ บางครั้งเราอาจจะเห็นพฤติกรรมถดถอยของลูก เช่น ร้องไห้งอแงมากกว่าปกติ หรือตื่นมาผวากลางดึก นั่นคือวิธีที่เขาแสดงออกถึงความกังวล สิ่งที่แม่ต้องทำคือ ตอบสนองด้วยความอ่อนโยน ทำให้กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมที่สุด กิน นอน เล่นให้เป็นเวลา เพราะความสม่ำเสมอคือยาใจที่ดีที่สุดของเด็กเล็ก อย่าเพิ่งไปอธิบายเรื่องซับซ้อนให้เขาฟังนะคะ แค่ทำให้เขารู้สึกว่า โลกใบนี้ยังเหมือนเดิมเพราะมีแม่อยู่ ก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจดวงเล็กๆ ในวัยนี้ค่ะ
พอลูกเริ่มเข้าสู่วัยอนุบาล สามถึงหก ขวบ วัยนี้แหละค่ะ ที่ต้องระวังมากที่สุด เพราะเป็นวัยแห่งจินตนาการ และมีความคิดแบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เด็กวัยนี้มักจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เข้ากับตัวเอง ถ้าพ่อหายไป เขาจะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่เขาจะคิดทันทีว่า เป็นเพราะหนูเป็นเด็กดื้อหรือเปล่า พ่อถึงทิ้งหนูไป ดังนั้น หัวใจสำคัญของการตอบคำถามลูกวัยนี้ คือการปลดล็อกความรู้สึกผิดในใจลูกค่ะ เมื่อลูกถามหาพ่อ คุณแม่ต้องย้ำคำตอบที่ชัดเจนว่า การที่พ่อไม่ได้อยู่บ้านไม่ใช่ความผิดของหนูเลย หนูเป็นเด็กดี และพ่อกับแม่ก็รักหนูมากๆ วิธีอธิบายที่เห็นภาพง่ายที่สุดสำหรับวัยนี้ คือเรื่องบ้านสองหลังค่ะ เราอาจจะบอกลูกว่า พ่อกับแม่ตกลงกันว่า เราจะแยกกันอยู่คนละบ้าน เพื่อให้เรามีความสุขมากขึ้น พ่อมีบ้านของพ่อ แม่มีบ้านของแม่ แต่ทั้งสองบ้านมีความรักให้หนูเหมือนเดิม การเปรียบเทียบแบบนี้จะช่วยให้ลูกเข้าใจว่า พ่อไม่ได้หายไปจากโลกของเขา แต่แค่ย้ายที่อยู่เท่านั้น และเตรียมตัวรับมือกับคำถามซ้ำๆนะคะ เด็กวัยนี้จะถามคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่เพราะเขาจำไม่ได้ แต่เขาต้องการการยืนยันความมั่นใจซ้ำๆว่าทุกอย่างยังโอเค คุณแม่ต้องใจเย็นๆ อย่าเพิ่งหงุดหงิด และตอบด้วยความอดทนทุกครั้ง เหมือนเรากำลังตอกย้ำความมั่นคงลงไปในใจลูกทีละนิดทีละนิดค่ะ การที่แม่ตอบด้วยรอยยิ้มและท่าทีสบายๆ จะทำให้ลูกเรียนรู้ว่า เรื่องพ่อไม่อยู่บ้านไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย และเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ตามปกติค่ะ
เมื่อลูกเข้าโรงเรียนประถม วัย หกถึงเก้า ขวบ โลกของเขาจะกว้างขึ้น เขาจะเริ่มเห็นเพื่อนๆ ที่มีพ่อมารับมาส่ง เริ่มเห็นภาพครอบครัวในนิทาน หรือการ์ตูน และเริ่มเกิดการเปรียบเทียบ ว่าทำไมบ้านเราไม่เหมือนบ้านคนอื่น คำถามในวัยนี้จึงเริ่มต้องการข้อเท็จจริงมากขึ้นกว่าแค่อ้อมกอดค่ะ ในวัยนี้เราสามารถอธิบายเหตุผลได้มากขึ้น แต่ยังคงต้องรักษาขอบเขตไม่ให้เป็นการนินทาพ่อนะคะ แทนที่จะบอกว่า พ่อไปมีเมียใหม่ ทิ้งเราไป เราอาจจะเปลี่ยนมาใช้คำว่า ผู้ใหญ่ พ่อกับแม่พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้ว แต่เราเข้ากันไม่ได้จริงๆ เราเลยตัดสินใจเป็นเพื่อนกัน และช่วยกันดูแลลูกแทน ซึ่งมันดีกว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วทะเลาะกันเสียงดัง ให้ลูกตกใจนะ สิ่งสำคัญคือ อย่าโกหก ว่าพ่อไปทำงานต่างจังหวัด เดี๋ยวก็กลับมา ถ้าความจริงคือเลิกกันถาวร เพราะเด็กวัยนี้เริ่มจับโกหกได้เก่ง และมีความจำแม่นยำ การให้ความหวังลมๆแล้งๆ จะทำให้ลูกรอเก้อ และเมื่อเขารู้ความจริง เขาจะสูญเสียความเชื่อใจในตัวแม่ไป ซึ่งกู้คืนยากมากค่ะ ให้ยอมรับความรู้สึกของลูกตรงๆ ถ้าลูกบอกว่า หนูอายเพื่อนที่ไม่มีพ่อ หรือหนูเสียใจที่พ่อไม่มางานโรงเรียน ให้เรานั่งลงข้างๆเขา แล้วบอกว่า แม่เข้าใจนะลูกว่าหนูเสียใจ มันโอเคมากที่จะรู้สึกแบบนั้น กอดเขาและบอกเขาว่า ถึงบ้านเราจะไม่เหมือนบ้านอื่น แต่บ้านเราก็มีความรักให้หนูเต็มร้อยนะ และแม่สัญญาว่าแม่จะไปเชียร์หนูทุกงาน การยอมรับความจริงอาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยในตอนแรก แต่มันจะช่วยให้ลูกยอมรับความเปลี่ยนแปลง และเข้มแข็งขึ้นได้เร็วกว่าการหลอกตัวเองค่ะ
ก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนต้น สิบ ปีขึ้นไป วัยนี้เป็นวัยที่ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง อารมณ์จะรุนแรงและซับซ้อนขึ้น เขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง และอาจจะเริ่มแสดงความโกรธออกมาอย่างชัดเจน อาจจะโกรธพ่อที่ทิ้งไป หรือโกรธแม่ที่รักษาครอบครัวไว้ไม่ได้ การคุยกับลูกวัยนี้ต้องเปลี่ยนจากการสอน เป็นการรับฟัง และคุยกันแบบเพื่อนมากขึ้นค่ะ เขาอาจจะต้องการรายละเอียดที่ลึกซึ้งขึ้นว่าทำไมถึงเลิกกัน คุณแม่สามารถเล่าความจริงได้มากขึ้น แต่ยังต้องกรองคำพูดที่รุนแรงออกไป บอกเขาว่า คนสองคนเมื่อความรักจบลง การแยกทางคือทางออกที่ดีที่สุด เพื่อให้ต่างฝ่ายต่างไปมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือ ลูกวัยนี้อาจจะถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งได้ง่าย หรืออาจจะถูกญาติพี่น้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดเป่าหู คุณแม่ต้องหนักแน่น และบอกลูกเสมอว่า เรื่องของผู้ใหญ่คือความรับผิดชอบของผู้ใหญ่ ลูกไม่ต้องเลือกข้าง ลูกรักพ่อได้ และรักแม่ได้เต็มหัวใจเหมือนเดิม ถ้าลูกแสดงอาการก้าวร้าว หรือตะคอกใส่ อย่าเพิ่งระเบิดอารมณ์ใส่นะคะ ให้มองทะลุพฤติกรรมนั้นเข้าไป จะเห็นว่าข้างในคือเด็กน้อยที่กำลังเจ็บปวดและสับสน รอให้อารมณ์เย็นลงแล้วค่อยคุยกัน บอกเขาว่า แม่พร้อมรับฟังทุกความรู้สึกของหนูนะ ไม่ว่าหนูจะโกรธหรือเสียใจ ระบายกับแม่ได้ การที่แม่เป็นถังขยะทางอารมณ์ที่แข็งแรงรองรับเขาได้ จะช่วยประคองให้เขาผ่านช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทีนี้มาถึงกรณีที่ยากที่สุดกรณีหนึ่งค่ะ คือกรณีที่พ่อหายตัวไปเลย ขาดการติดต่อ ไม่ส่งเสีย ไม่มาหา หรือที่เราเรียกกันเล่นๆว่าพ่อแบบผี กรณีนี้สร้างบาดแผลในใจให้ลูกได้ลึกมาก เพราะเด็กรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ ถ้าลูกถามว่าเมื่อไหร่พ่อจะมา หรือพ่อไม่รักหนูหรอ การตอบคำถามนี้ต้องใช้ความเข้มแข็งของแม่มหาศาลค่ะ อย่าให้ความหวังเท็จว่า เดี๋ยวพ่อก็มา แต่ให้โฟกัสที่คนที่อยู่ค่ะ บอกลูกว่าแม่ไม่รู้จริงๆว่าพ่อจะมาเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่แม่รู้คือแม่รักหนูที่สุด และแม่จะไม่มีวันทิ้งหนูไปไหน เราต้องช่วยปรับมุมมองให้ลูกค่ะ แทนที่จะให้ลูกจมอยู่กับคำถามว่าทำไมพ่อไม่รัก ซึ่งทำให้ลูกรู้สึกด้อยค่า ให้เปลี่ยนเป็นการกระทำของพ่อเป็นเรื่องของพ่อ ไม่เกี่ยวกับคุณค่าของหนู การที่พ่อไม่อยู่ไม่ได้แปลว่าหนูไม่น่ารัก และย้ำให้เขาเห็นว่ารอบตัวเขายังมีคนที่รักเขาอีกมากมาย ทั้งตายาย น้าอา เพื่อนๆ มันเป็นเรื่องเจ็บปวดที่เราต้องเห็นลูกผิดหวังค่ะ แต่เราต้องสอนให้ลูกเรียนรู้ที่จะอยู่กับความผิดหวังนั้นให้ได้ บอกลูกว่ามันน่าเสียดายนะที่พ่อพลาดโอกาสที่จะได้เห็นหนูเติบโตเป็นเด็กเก่ง พลาดช่วงเวลาดีๆของหนู คำพูดแบบนี้จะช่วยพลิกมุมมองให้ลูกรู้สึกว่า คนที่สูญเสียไม่ใช่ตัวลูก แต่เป็นพ่อต่างหากที่สูญเสียของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดไป
อีกกรณีที่น่าลำบากใจคือ กรณีที่พ่อมีพฤติกรรมไม่ดี เช่น ติดยาเสพติด ใช้ความรุนแรง หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย จนเราต้องกันลูกออกมา การตอบคำถามลูกว่าทำไมไปเจอพ่อไม่ได้ เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากค่ะ ในกรณีนี้ความปลอดภัยต้องมาก่อนความรู้สึกค่ะ เราไม่จำเป็นต้องปิดบังความจริงทั้งหมด แต่ก็ไม่ต้องเล่ารายละเอียดที่น่ากลัวจนลูกฝันร้ายบอกลูกตามความจริงว่า ตอนนี้พ่อกำลังป่วย หรือพ่อมีปัญหาที่ต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งมันไม่ปลอดภัยถ้าหนูจะไปอยู่ใกล้ๆพ่อในตอนนี้ การใช้คำว่าป่วยในแง่พฤติกรรมหรือการเสพติด จะช่วยให้ลูกไม่เกลียดพ่อ แต่เข้าใจว่ามันเป็นสภาวะที่ไม่ปกติ และแม่มีหน้าที่ต้องปกป้องหนู บอกลูกว่าที่แม่ไม่ให้ไปเจอ เพราะแม่รักหนู และต้องดูแลให้หนูปลอดภัยที่สุด รอให้พ่อรักษาตัวหายดีก่อน เราถึงจะมาดูอีกทีว่าเป็นยังไง สิ่งสำคัญคือ อย่าปลูกฝังความเกลียดชัง แต่ให้ปลูกฝังการระวังภัย สอนให้ลูกรู้จักเส้นแบ่งความปลอดภัย ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่ยอมรับไม่ได้ ไม่ใช่แค่กับพ่อ แต่กับทุกคน เพื่อให้เขารู้จักป้องกันตัวเองในอนาคต โดยที่แม่ยืนยันหนักแน่นว่า การตัดสินใจนี้ แม่ทำเพื่อความปลอดภัยของลูกเป็นที่ตั้ง
ไม่ว่าเราจะอธิบายดีแค่ไหน จะมีจุดหนึ่งที่ลูกเรียกร้องอยากเจอพ่อ หรือนัดกันไว้แล้ว แต่พ่อผิดนัดไม่มาตามสัญญา เหตุการณ์แบบนี้ทำเอาน้ำตาเช็ดหัวเข่ากันมาหลายบ้านแล้วค่ะ เพราะสงสารลูกจับใจ เมื่อลูกอยากเจอ ถ้าสถานการณ์ปลอดภัยให้เปิดโอกาสค่ะ แม้เราจะเกลียดหน้าพ่อเขาแค่ไหน แต่สิทธิ์ในการเจอพ่อเป็นของลูก ให้ติดต่อผ่านคนกลาง หรือคุยเฉพาะเรื่องนัดหมาย แต่สิ่งสำคัญคือ แม่ต้องทำหน้าที่บริหารความคาดหวังของลูกไว้ล่วงหน้าเสมอ บอกลูกว่า เรานัดพ่อนะลูก แต่ถ้าพ่อติดธุระด่วนมาไม่ได้ หนูต้องสัญญากับแม่นะ ว่าจะไม่เสียใจนาน และเราจะมีแผนสำรองกัน เช่น ถ้าพ่อไม่มา แม่จะพาไปกินไอศครีมร้านโปรดแทน การมีแผนสำรองจะช่วยลดแรงกระแทกจากความผิดหวังได้
และถ้าพ่อผิดนัดจริงๆ แล้วลูกร้องไห้เสียใจ หน้าที่ของแม่คือ นั่งอยู่ตรงนั้น กอดเขา และอนุญาตให้เขาร้องไห้ค่ะ อย่าซ้ำเติมว่าเห็นไหม แม่บอกแล้วว่ามันไว้ใจไม่ได้ หรือด่าพ่อให้ลูกฟังในขณะที่ลูกกำลังเศร้า ให้บอกแค่ว่า แม่รู้ว่าหนูเสียใจ แม่กอดหนูอยู่นะ การที่แม่เป็นพื้นที่รองรับอารมณ์ที่มั่นคง จะช่วยเยียวยาแผลใจให้ลูกได้ดีที่สุด และวันหนึ่งลูกจะเรียนรู้เองว่า ใครคือคนที่รักและหวังดีกับเขาจริง ๆ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ
เดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ คุณแม่ เห็นไหมคะว่าการตอบคำถามว่า พ่อไปไหน มันไม่ใช่แค่การหาคำพูดสวยหรูมาปิดปากลูก แต่มันคือกระบวนการสื่อสารที่ยาวนานต่อเนื่องไปตลอดชีวิตการเติบโตของเขา มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ความไว้วางใจระหว่างเรากับลูก เป้าหมายสูงสุดของการตอบคำถามเหล่านี้ ไม่ใช่การทำให้ลูกลืมพ่อ หรือทำให้ลูกเข้าข้างแม่ แต่คือการช่วยให้ลูกยอมรับความจริง และเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีความมั่นคงทางใจ หรือสีเขียว แม้ว่าจะมาจากครอบครัวที่แยกทางกัน อยากฝากกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ว่าในวันที่ลูกถามคำถามนี้ ไม่ต้องกลัวที่จะตอบ ไม่ต้องกลัวที่จะร้องไห้ไปพร้อมกับลูก ความสมบูรณ์ของครอบครัวไม่ได้วัดกันที่จำนวนพ่อ แม่ ลูก แต่วัดกันที่ปริมาณความรักและความเข้าใจที่มีอยู่ในบ้าน ถ้าวันนี้คุณแม่สามารถเป็นทั้งที่พึ่งทางกายและที่พักทางใจให้ลูกได้ ต่อให้ไม่มีพ่อ ลูกก็จะเติบโตขึ้นมาอย่างงดงามและสมบูรณ์แบบในแบบของเขาแน่นอนค่ะ ขอให้มั่นใจในพลังความเป็นแม่ของตัวเองนะคะ คุณทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณที่ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในรายการนี้นะคะ หวังว่าชุดคำตอบและแนวคิดในวันนี้จะเป็นอาวุธทางปัญญาที่ช่วยปกป้องหัวใจดวงน้อยๆ ของลูกคุณแม่ได้สำหรับวันนี้รายการแม่สายสตรองขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ